สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐยืนอยู่ที่สาขาสองของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ติดถนนใหญ่นะคะ เลยซอย เก้าสิบห้า มาประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ วันนี้ณัฐก็จะมารีวิวรถสวยๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถคันนี้เลยนะคะ YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง เจ นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่กไก่หกหกสองหก นะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ ได้เป็นแบบ multi reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ยางนะคะ จะได้เป็นยางปีไหนเดี๋ยวณัฐดูให้นะ อ่า นี่เลย ยางเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระดับหนึ่งนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในกลมๆสวยงามเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวคันนี้นะคะ เขาจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าปรับพับมือนะคะ กระจกมองข้าง มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ายังมีติดอยู่นะคะ สวยๆงามๆเลย ลูกค้าได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆ บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆเช่นกันนะคะ การโช้คเดิมๆ ไม่มีเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สวยๆงามๆเลยนะคะคันนี้นะ YARIS ATIV นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง เจ นะคะ เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ กระจกด้านหลังนี้เขาติดฟิล์มติดตัวไร้ฝ้ามาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน สัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับรายละเอียดด้านในของตัวรถนะคะ ภายในจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ตรงแผงประตูนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับองศาของกระจกมองข้างนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะคะ สภาพสวยๆงามๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ จะได้เป็นเครื่องเล่นเสียง ซี ดี ยู เอส บี วิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้สองช่องนะคะ เป็นเบาะผ้านะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะ ก็คือระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนไม่อับชื้นนะคะ เป็นระบบอัตโนมือเช่นกันนะคะ ลูกค้าปรับมือเอาเองเลยนะคะ ของเบาะนะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขัดรอยเกานะคะ หัวน็อตสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายกันเลยนะคะ นี่สามที่นั่งนะมี safety belt ให้สามเส้นนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย ภายในหรูหราหมาเห่าสวยงามมากเลยนะคะ งามๆแบบนี้เลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ให้หนึ่งช่องนะคะ นั่งกันสบายๆเลย รถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะคันนี้ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลยนะนี่ บรรจุกระเป๋าเดินทางบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ กว้างๆกันเลยนะ ด้านล่างเขามีอะไรมาให้เราบ้างมาเปิดดูกัน อ่า คันนี้จะได้เป็นชุดซ่อมยางนะคะ ไม่มีในส่วนของล้ออะไรจะเป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะ สวยๆเลยนะ บอดี้ด้านหลังสภาพเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆสวยงามนะคะรอยจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบยางไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอน สามารถตรวจสอบประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด สี่สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แปดสิบหก แรงม้านะคะภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องเดิมแท้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพเดิมเลย สามารถตรวจสอบประวัติจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ งามๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเรียงตัวสวยงามเดิมแท้จากโรงงานนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะ ฝากระโปรงนี่จุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่เรียงตัวกลมๆสวยงามเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง เจ นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะ คอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือว่าโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทเพชรยนต์มีอยู่สองสาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ และสาขาสองที่นัดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ติดถนนใหญ่เลยซอย เก้าสิบห้า มาประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์กระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย